คนที่สั่งออกมาแล้วก็สามารถรับประทาน
สวัสดีครับนะ เรามาชม อี พี สองครับผมนะ สำหรับทีมงาน ไอ เอส นะวันนี้ก็
ไม่มีฉลากแล้วก็ไม่
วันที่ สิบห้า ครับผมนะช่วงประมาณเวลา หกโมงเช้าครับผม
ก็จำหน่ายผ่านทั้ง
เราก็มาชมทีมงาน ไอ เอส ครับผมซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนะผม เมื่อคืนก็ยุติการติดตั้ง สามทุ่มครึ่งฮะตั้งตู้ลำโพงเสร็จพอดีครับผม
มารับประทานนะครับเนื่องจาก
นี่ฮะ ตู้ลำโพงชุดใหม่
ไม่ได้อยู่ในมาตรฐาน
ข้างละสามสิบตู้ครับผม
ของคณะกรรมการอาหารและยานะครับที่สำคัญก็คือ
นะ นะ
เป็นอาหารที่
จอยี่สิบเก้าเมตร
อาจมีอันตรายต่อสุขภาพนะครับในเรื่องของถุงและวัตถุกันเสีย วัตถุแต่งกลิ่นที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าปริมาณที่กฎหมายกำหนดนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมระบบ ตู้ลำโพงชุดใหม่ของทีมงานไอเอส Movie สุรินทร์ครับผม
นอกจากนี้ก็ยัง มีในเรื่องของภาชนะที่ไม่ได้
หรือว่า ไอ เอสภาพยนตร์นะ
ที่ใช้บรรจุอาจจะได้ไม่ได้มาตรฐานมีถุงปนเปื้อน
นี่ครับผม ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองสุรินทร์ครับวันนี้จัดชุดใหญ่นะ
หรือว่ามีสารเคลือบที่เป็นวัตถุอันตรายที่ปนเปื้อนมากับอาหารนะครับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อเด็กเล็กด้วยนะครับเพราะว่ามีการวางขายข้างโรงเรียนนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะครับว่า
ระบบตู้เสียงกลางก็เป็นชุดคอนเสิร์ตนะครับนะตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่อ่ะ
ช่วยกันสังเกตแล้วก็พยายามป้องกันในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าโลโก้นี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
สิบสองตู้นะครับผม
และทั้งนี้นะคะกรณีที่ผลิตเพื่อขายต่อ
กลางสิบสองตู้
ผู้ซื้อโดยตรงนะคะผู้ผลิตสามารถที่จะให้ข้อมูลส่วนประกอบกรรมวิธีการผลิตแล้วก็คำแนะนำในการบริโภคแก่ผู้ซื้อได้นะคะจะได้รับการยกเว้นโดยต้อง
ยี่สิบสี่ดอกฮะ วันนี้สุดยอดความอลังการนะผมวันนี้
ไม่ต้องมีฉลากนะคะแต่ถ้าหากว่ามีการบรรจุอาหารในถุงมือยางหรือว่าบรรจุผลิตภัณฑ์ที่
จอครับผมโคตรใหญ่ฮะ
ไม่ได้มีไว้เพื่อบรรจุอาหาร
จอยี่สิบเก้าเมตรครับผมโคตรใหญ่
ผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้จำหน่ายเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะหรือทั้งจำทั้งปรับ
จอใหญ่มากครับผม นะ
แล้วก็กรณีที่ผลิตหรือว่านำเข้าเพื่อขายตามสถานที่ต่างๆไม่มีฉลากอันนี้เนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน
วันนี้ทีมงานก็ กำลังจะลุกนะเตรียมตัวติดตั้งอุปกรณ์
สามหมื่นบาท อย.ก็ได้แจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็
หนังอีกหน่วยหนึ่งก็นะฉายเสร็จไปเมื่อกี้ครับผมนะตีห้าครึ่งนะ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนแล้วนะคะเพื่อที่จะขอความร่วมมือเฝ้าระวังการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยไม่มีองุ่นเพียวโนนะคะที่บรรจุในภาชนะโรงเรียน
หนังอีกหน่วยนะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปชมครับผม ไปชมฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นตู้ surround นะตู้ ปกติจะเป็นตู้ที่ใช้ประจำนะฮะ
แล้วก็เยาวชนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย
วันนี้เอามาใช้ด้านหน้า
และของเด็กๆและถ้าหากว่าผู้บริโภคสงสัยว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะคะหรือว่ามีข้อกฎหมายเรื่องผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์สุขภาพ
นะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ อีกสี่ใบ
สามารถที่จะสอบถามหรือว่า
นะเสียงกลางแปดดอก
ร้องเรียนที่สายด่วนอย.ได้นะคะหนึ่งห้าห้าหกนะคะซึ่งก็
นะใช้ตรงกลางครับผม เดี๋ยวพาไปชมภาพนะระยะไกลครับผมว่าจะใหญ่แค่ไหนนะ
จะมีการ ผลิต กรรมวิธีการผลิตที่
วันนี้งานหลวงพ่อพาครับผมวันที่สิบห้า
ผู้บริโภคเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ต้องมีการระวังด้วยแต่ว่า
วันนี้ทีมงานไอเอสครับผมจัดฉายอยู่ที่วัดบ้านยางครับผม
เตือน เพราะว่าปัจจุบัน นะคะมีหลายร้านเนี่ยก็คือ ของพวกถุงมือยางพวกอะไร
เดี๋ยวพาไปชมระยะไกลนะ
ไปห่อเป็น
ฝั่งนู้นเขากำลังรื้อจอนะครับฝั่งนู้นนะจอสิบหกเมตรกำลังรื้อจอ
มีทุกตลาดเลยนะคะในบุรีรัมย์ของเราเนี่ยเห็นเยอะมากนะคะจะเป็นแบบกลมๆเป็นเยลลี่แล้วก็พอเวลาเรากินเนี่ยเอามาคู่กัน
ทีมงานพดฟิล์มอะ เมื่อคืนก็บรรเลงไปเรียบร้อยครับผมนะสนั่นไปเลยครับเมื่อคืน นี่ฮะ จอยี่สิบเก้าเมตรครับผมนะใหญ่สมชื่อครับผม
เราได้ตัวนี้มาทาน
ไอเอส
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์ สุดยอดความอลังการครับผมของหนังแดนอีสานใต้นะ
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในเยลลี่ทำให้เด็กที่ชอบรับประทานขนมแบบนี้มีอันตรายเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเป็นการสะสมของสารเคมี
สูงเจ็ดชั้นนะครับสูงเจ็ดชั้น
ใช่ค่ะแล้วเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เห็นอะไรมาแบบ
นะความสูงเจ็ดชั้นยาวยี่สิบเก้าเมตรนะ
ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหชอบนะคะอะไรที่แปลกใหม่อยากจะลองกินนะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงยิ่งมีหลากหลายสีโอ้โหสีสันจริงๆไม่ใช่แค่เด็กนะคะแม้แต่ผู้ใหญ่เราเห็นเนี่ยก็ยังอยากจะลอง
สุดยอดจริงๆครับผมหน่วยนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมทีมงาน
นี่ก็เป็นในส่วนของ
พดฟิล์มนะ
สถานที่จะมาเตือนสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองให้ระมัดระวังถ้าหากว่าเห็นมีการจำหน่ายก็ดูให้ดีหน่อยก็แล้วกันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการนำไปห่อตัวเยลลี่ตัวนี้เนี่ยถูกสุขอนามัยหรือไม่นั่นเองนะคะเอามาดูค่ะข่าวในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะพี่ออสเมื่อวานนี้เนาะ
เก็บ นะอุปกรณ์ ฝั่งนู้นนะผม
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ต้องบอกว่าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เราก็มีการโอ้โหจัดงานต้องบอกว่าอลังการแล้วก็เรียกว่าเป็นปีแรกเลยนะคะที่เห็นบรรยากาศการจัดงานในแบบนี้นะคะก็คือในเรื่องของการ
นี่ครับผม ทีมงานพดฟิล์มบุรีรัมย์ นวันได้ถ่ายทำไปเรียบร้อยนะฮะ
ในวันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
วันนี้ก็มีโอกาสมาเก็บภาพการ
แล้วก็ไปจบในสถานที่ที่ต้องบอกว่า
เก็บโครงจอ การเก็บสายไฟเก็บตู้ลำโพงครับผม
มีความ ยืนยันถึงความรักที่มั่นคงนะคะสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความรักที่มั่นคงแล้วก็ยาวนานนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ
แฟนๆหนาแน่นครับเมื่อคืนนะ ดูนะสังเกตจาก กองถุงพลาสติกนะฮะเต็มครับผมเพราะว่าแฟนๆเยอะเมื่อคืนนะ
ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะที่บริเวณศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยค่ะหมู่ที่สิบสี่ตำบลสะแกโซ
พดฟิล์มนะใช้ตู้เบส ยี่สิบตู้โอ้ยี่สิบ
อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะต้องบอกว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนายลลิตาโลกะศรีไลก็ไปเป็นประธานนะคะใน
ยี่สิบดอกนะฮะต่อข้าง สนั่นครับผมลั่นเลยเมื่อคืนนะลั่นเลย แต่ชุดนี้นะ
การจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่ง